วันนี้ที่เขตพระราชฐานในพระองค์ราชวิถีเขตดุสิตข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากกองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ร่วมบริจาคโลหิตเพื่อใช้เป็นโลหิตสำรองในภาวะขาดแคลนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 เป็นวันที่สามโดยสาขาบริการโลหิตแห่งชาติสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าเป็นหน่วยบริการที่เข้ามารับบริจาคโลหิตมีข้าราชบริพารผ่านการคัดกรองร่วมบริจาคโลหิตจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสองคนได้โลหิต ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ซีซี รวมสามวันตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้โลหิตรวม สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งจะได้นำไปเป็นโลหิตสำรองสำหรับใช้ในการรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยต่อไป การพร้อมใจกันร่วมบริจาคโลหิตของข้าราชบริพารในวันนี้แสดงให้เห็นถึงการเป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดีเสียสละอุทิศตนในการทำความดีเพื่อส่วนรวมสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขซึ่งในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน่วยราชการในพระองค์และหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์อาทิ กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้ที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองรักษาพระองค์และกองพันทหารม้าที่สองกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ได้ร่วมบริจาคโลหิตณศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเพื่อส่งต่อโลหิตแก่ผู้ป่วยและโรงพยาบาลที่มีความประสงค์เพื่อใช้เป็นโลหิตสำรองอย่างต่อเนื่อง